แล้วส่ง งาน
หลักคำสอนที่นี่จะบอกเลยว่าทุกคนมีผีและห้ามคุยกับคนอื่นนอกคริสตจักรแม้กระทั่งคริสเตียนเดียวกันเพราะผีในคนนั้นมันจะกระโดดใส่
มีระบุชื่อมาเลยไหมคะว่า
มีครับ
ชื่ออะไรบ้างคะที่อยู่ในตัวคุณ
มีภู
ผีหมีภู
ผีมีภู
แล้วก็ผีแบรนด์เนม
ผียากจนด้วย คือถ้าเรามีเงินน้อยเนี่ยเรามีผียากจนอยู่ในชีวิตเรา เราต้องถวายเยอะๆ แล้วอาจารย์ก็จะขับผียากจนออกไป หลังจากนั้นเราก็จะกลับมารวยเหมือนคนอื่นได้
ไปรู้จักลัทธินี้ได้ยังไงคะ
เริ่มตรงช่วงโควิดครับก็คือตอนนั้นเนี่ยโบสถ์ทุกแห่งปิดหมดเลยแล้วก็มีภรรยาผมเนี่ยเป็นคริสเตียนด้วยกันแต่เธออยากไปโบสถ์ก็เลยหาว่ามีโบสถ์ไหนที่ยังเปิดตรงโควิดไหมซึ่งโบสถ์แห่งนี้ตอนนั้นเปิดอยู่พอไปเนี่ยเขารู้สึกว่าฟังคำสอนของคุณดร.คมเอกแล้วก็รู้สึกศรัทธารู้สึกชอบก็เลยบอกให้ผมว่าไปที่นี่กันดีกว่าอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ คำสอนที่บอกว่าดีสอนอะไรคะ
อาจารย์ดร.คมเอกเขาเอาพระคำสอนในพระคัมภีร์ไบเบิล 100% เนี่ย 90% คือพระคัมภีร์ไบเบิล 10% คือ opinion ตัวเอง
มีข้อโต้แย้งอะไรบ้างไหมคะตัว 10% ที่บอกว่าเป็นความคิดเห็น
อย่างเช่นเขาจะบอกว่าการถวายมากพระเจ้ายิ่งอวยพรมากตรงนี้เนี่ยจากที่ผมเคยรู้จักจากที่เดิมรู้สึกว่าการถวายมันเป็นเรื่องของความยินดีที่เราจะให้ในแผ่นดินพระเจ้าเพื่อเอาไปช่วยคนอื่นต่อประมาณนั้นฮะแต่นี้คือ ผมเพิ่งได้ยินว่ายิ่งถวายมากยิ่งได้มากแล้วก็ถ้าท่านถวาย20 บาทคิดเหรือพระเจ้าจะอวยพรท่านคืนเยอะ ท่านก็ได้คืนแค่นิดเดียว 10% เนี่ยก็จะมีเรื่องขับผีซึ่งผมมาเคยรู้จักว่าคริสเตียนเราไม่มีผีแล้วแต่อันนี้เขาจะบอกว่าเรามีผีเสมอเพราะงั้นต้องขับ
หลักคำสอนที่นี่จะบอกเลยว่าทุกคนมีผีและห้ามคุยกับคนอื่นนอกคริสตจักรแม้กระทั่งคริสเตียนเดียวกันเพราะผีในคนนั้นมันจะกระโดดใส่
โอ้
แม้กระทั่งการดูโทรศัพท์มือถือในโซเชียลหนังผีหรือละครต่างๆซีรีส์ต่างๆก็คือผีจะกระโดดใส่
ห้ามดู
ห้ามดูเด็ดขาดจนหนักๆเข้าผมอยู่ไปห้ามสงสัยในความคิดผู้นำผู้นำพูดอะไรคือสิ่งนั้นถูกต้องที่สุดผมเข้าไปผมมีโอกาสได้สิทธิพิเศษได้เข้าไปร่วมกิจกรรมขับผีเลยผมเข้าไปแล้วผมเห็น ทุกคนที่เห็นในคลิปอาการแบบนี้เป็นอย่างนี้จริงๆนะในสถานที่ขับผีแต่ผมกับแฟนเข้าไปใหม่ไม่เป็นผมก็นั่งเฉยๆแล้วมองดูเขาก็หันมาบอกผมว่า ต้องศึกษาเยอะๆต้องดูเยอะๆเหมือนแล้วก็ต้องเชื่อพระเจ้าเยอะๆถึงจะมีอาการแบบนี้
แล้วไปร่วมกี่ครั้งถึงมีพฤติกรรมแบบคนอื่น
มันจะมีบทบัญญัติในนี้เลยคือทุกคน ที่เข้าไปอยู่ในนี้ต้องแกะเขาเรียกว่าแกะพักแกะฟังแกะคำเทศอาจารย์เทศอะไร คือการเทศของเขามันจะมีโซเชียลด้วยมันจะมีทั้งมันมีอยู่ในสื่อโซเชียลเราก็จะไปดูใน YouTube เขาสอนอะไรวันนี้ ในเรื่องนี้คลิปนี้เขาสอนอะไรเราก็แกะสรุปเนื้อหา ถ้าใครแกะได้15คลิปหรือ15เรื่อง มีสิทธิ์เข้าไปขับผีถ้าแกะไม่ถึง15เรื่องไม่มีสิทธิ์ขับผีแฟนผมนี่คือแกะเดือนเดียว20กว่าเรื่องจนมีการได้รับเชิญไปเป็นพยานออกรายการของคริสตจักรนี้ ไปเชิดชูว่าเนี่ยแกะแล้วชีวิตดียังไงอะไรไงมันเป็นแรงชักจูงให้คนในคริสตจักรทำตามครับแบบเนี้ย
อันนี้ก็คือแกะจนทำสารบัญเลยค่ะว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรเราก็จะไปแกะ
โอ
พระเจ้านำให้เราแกะเรื่องอะไรเราก็จะแกะ
้ สรุปแล้วคุณโอ๊ตมีผีกี่ตัว
ตอนแรกก็แค่ตัวเดียวครับ
ค่ะ
ตอนหลังๆผมเริ่มไม่เชื่อไม่ไปเขาบอกว่าผมเนี่ย ผีเนี่ยมันจะเอาผีดึงผีอื่นมาอีก7ตัว พอพรุ่งนี้ผมไม่ไปร่วมกลุ่มเขาก็บอกว่ามาอีก7ตัวอาทิตย์นี้ผมไม่ไปบวชมาอีก7ตัว
อืม 21แล้ว
เขาบอกว่าบางคนน่ะมีถึง 2,000 กว่าตัว
โอ้อย่างผีของ คุณโอ๊ต มีระบุชื่อมาเลยไหมคะว่า
มีครับมี
ชื่ออะไรบ้างคะที่อยู่ในตัวคุณ
ผมจะยกตัวอย่างเคสของผมเลยนะครับ
อืม
หมีภู
ผีหมีภู
ผีหมีภูคือผมอะมีโต๊ะกินข้าวลายหมีภูแล้วผมอะอ้วนผมกินเยอะผมอ้วนมีพุงเขาบอกว่าผมเนี่ยผีหมีภูสิงต้องเอาโต๊ะนั้นไปทำลายทิ้งแล้วผีมันจะออกไป
เอา
แล้วคุณโอ๊ตทำไหมคะ
พี่เลี้ยงเนี่ยเขาก็เอาโต๊ะกินข้าวผมไปกระทืบแตกหน้าบ้านผม แล้วเนี่ย 3 เดือนแล้วผมพุงผมก็ยังไม่เห็นยุบเลย
โอ้
แล้วก็ผีแบรนด์เนมก็มีด้วย
ผีแบรนด์เนม
ผีแบรนด์เนมเป็นยังไงคะ
คืออะไรที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นพวกวอซาเช่ที่เป็นหูงูใช่ไหมคะผมเป็นงู
ครับ
แล้วก็เฮอร์เมส ก็มาจากเทพเจ้าอื่นที่ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์กุชชี่ที่มีเสือดาวมีงู
อ่า
หรือสร้อยทองที่เป็นมังกร อะไรเงี้ยค่ะคืออะไรที่เป็นแบรนด์เนมเกี่ยวกับพวกที่เป็นตุ้มหูเพชรกระเป๋าแบรนด์เนมเข็มขัดกับทุกอย่างแพงๆก็ตัดทิ้งหมดเลยค่ะ
ทำลายทิ้ง
ต้องทำลาย
ต้องทำลายทิ้ง
ต้องทำลาย
ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะมีส่วนในชีวิตของเราทำให้เราชีวิตไม่ดีป่วยผียากจนด้วยคือถ้าเรามีเงินน้อยเนี่ยเรามีผียากจนอยู่ในชีวิตเราเราต้องถวายเยอะๆแล้วอาจารย์ก็จะขับผียากจนออกไปหลังจากนั้นเราก็จะกลับมารวยเหมือนคนอื่นได้ไม่แน่ใจว่าคนอื่นถูกกระทำแบบนี้ไหมแต่ที่เขาวางมือที่ศีรษะออยนะคะเขาจะบอกว่า เราต้องการทั้งหมดที่เจ้ามี
โอ้
โอ้
มีอีกเคสหนึ่งของกุ้งคือกุ้งเขาจะสวมแหวนเพชรของแม่เขาเป็นของต่างหน้าครับคือแม่เขาเสียชีวิตแล้ว เขาบอกว่าต้องเอาทิ้งแล้วต้องขับวิญญาณแม่เขาออกไปด้วยเพราะเป็นวิญญาณโซทาย
แล้ว
วิญญาณโซไทย
โซทายครับวิญญาณบรรพบุรุษผีแม่สิงอยู่ทำให้เราชีวิตเราไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วแหวนเนี้ยเป็นสื่อของวิญญาณที่มาสิงเราได้เพราะแหวนเพชรนี้ต้องทิ้งแหวนเพชร
แล้วก็เลยทิ้ง
ก็ทิ้งครับ
แล้วทิ้งไหม
อาจารย์ธงชัยอธิบาย เรื่องผีในพระคัมภีร์มีคำสอนอย่างที่ทางผู้นำได้สอนลูกศิษย์แบบนี้ไหมคะ
คือก่อนจะตอบเรื่องผีผมเอาภาพรวมก่อนว่า
ค่ะ
เรื่องของ การเชื่อในพระเจ้าเป็นเรื่องของ faith F A I T H faith ศรัทธา แต่ดูเหมือนว่าเวลานี้มีคนเอาเรื่อง faith มาใช้ในบริบทของ fear
ครับ
คือความกลัว
ค่ะ
F E A R fear
ครับ
พอ fear มาแทน faith เข้าตรงนี้มันปั่นป่วนหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะว่า faith คือความเชื่อหรือศรัทธา
ค่ะ
พอมันศรัทธาเม็ดกระดุมเม็ดแรกมันผิดที่เหลือก็ผิดหมดต่อมามีความคิดว่าผีหมายถึงคนที่ตายแล้วแล้วก็กลับมาสิงคนมาหาคนเนี่ยคริสเตียนไม่เชื่ออย่างนั้นคริสเตียนเชื่อว่าถ้าปู่ย่าตายายพ่อแม่เราตายไปแล้วเขาอยู่ที่จุดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เรื่องของคำสอน บริจาคมากพระเจ้าจะอวยพรมากบริจาคน้อยพระเจ้าจะอวยพรน้อยผู้มีประสบการณ์ตรงอยากให้คุณออยเล่าเกิดอะไรขึ้นกับการโน้มน้าวใจในการบริจาคกับคุณคะ
โปรเจกต์แรกก็คือทำธุรกิจแล้วเอากำไร 100% มาซื้อที่ดินเพื่อจะสร้างคริสตจักร เพราะตั้งแต่ตอนเข้าไปเนี่ยก็ทราบว่าทางคริสตจักรต้องเช่า พื้นที่เพื่อจะทำกิจกรรมกันทุกวันอาทิตย์ก็เลยเป็นภาระใจว่าเราก็ทำธุรกิจเพื่อพระเจ้าเนาะเราก็อาจจะเก็บเงินแล้วก็เตรียมตัวซื้อที่ดิน หลังจากนั้นก็ถูกเชิญให้ขึ้นเวทีและอาจารย์ก็พูด present ว่าเราตั้งใจว่าจะถวาย 100% ซึ่งมันก็เป็นการโน้มน้าวให้พี่น้องในคริสตจักรที่ได้ฟังเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ย เขาทำธุรกิจประสบความสำเร็จเพราะพระเจ้าอวยพรและถ้าเราบริจาคเหมือนกับพี่เขา เราก็จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเหมือนกันซึ่งตอนนั้นหลายหลายคนหลายร้อยคนที่ได้รับฟังวันที่ขึ้นเวทีก็เกิดภาระใจในการถวายเพื่อที่ดินถัดจากนั้นอาจารย์ก็มีโปรเจกต์ว่าพระเจ้าให้นิมิตมาฝันมา
ครับ
3-4 ครั้งแล้วว่าจะเปิดโรงเรียนแล้วที่สำคัญเนี่ย จะเป็นโรงเรียนที่สอน3ภาษา แล้วก็จะมีอาจารย์มีครูมาช่วยสอนมาจากอเมริกา เป็นหลักสูตรอเมริกันก็อยากให้ช่วยสนับสนุนเพราะเราจะให้นักเรียนเรียนฟรีนักเรียนในที่นี้ก็คือลูกหลานของสมาชิกในคริสตจักร
อืม
ได้เรียนฟรี แล้วก็ ขั้นเริ่มต้นก็คือจะต้องหาตึกซึ่งอาจารย์หามาแล้ว
อืม
แล้วอาจารย์ก็ทำสัญญามาแล้วซึ่งคนที่จะต้องวางเงินประกันก็คือชื่อของดิฉันเองอ้าวสัญญามาแล้วก็ต้องเซ็นเสร็จก็มีเลขที่บัญชีมาก็โอน ซึ่งออยก็ไม่เคยรู้จักเจ้าของตึก อะไรยังไงมาเลยเขาให้โอนก็โอนเขาให้เซ็นก็เซ็นเพราะ คือใจออยก็ศรัทธาพระเจ้าอยู่แล้วแล้วยิ่งได้ช่วยเด็กให้เรียนฟรีก็ไม่มีข้อสงสัยอะไรเลย
ก้อนนั้นก้อนแรกเท่าไหร่ครับที่จ่ายไป
อืม
ที่โอนไปก็ 240,000 รวมทั้งหมดเป็น 360,000
360,000
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนั้นเมื่อตั้งแต่ปี65
สุดท้ายตัวเลขเบ็ดเสร็จอยู่เท่าไหร่คะ
20 กว่าล้านค่ะ
โอ้โฮ
20 กว่าล้าน
20 กว่าล้าน
ขายรถ2 คันแล้วก็ขายทองที่เก็บมาส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ระหว่างทางมันไม่มีคำว่าเอ๊ะเลยเหรอคะว่าเงินได้เอาไปสร้างโบสถ์สร้างโรงเรียนจริงไหม หรือชีวิตเราดีขึ้นจริงไหม
คือตอนนั้นโรงเรียนก็เกิดขึ้นจริงอะค่ะก็ค่อยๆมีก็ renovate ส่วนตึกที่ไม่เสร็จก็ไปช่วย renovate
เคยถามอาจารย์ไหมคะว่าทำไมต้องเป็นตึกนี้ที่จะใช้เป็นโรงเรียน
ไม่เคยถามค่ะเพราะทุกครั้งที่อาจารย์อยากได้อะไรอาจารย์ก็จะมาพูดว่านิมิตจากพระเจ้า
แต่โรงเรียนเกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริงแต่ไม่ได้เรียนฟรีจริงตามที่บอกออย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันรู้ตอนหลังว่าทุกคนก็จ่ายเงินเหมือนกัน
คุณออยเองก็ตัดสินใจให้ลูกมาเรียน
ก็ให้ลูกออกจากโรงเรียนอินเตอร์มาเรียน homeschool แป๊บหนึ่งแล้วก็เชื่อและเชื่อมั่นว่าเป็นหลักสูตรอเมริกัน แล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นผลดีเพราะลูกเราได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นเพราะช่วงเช้าเขาก็จะอธิษฐานนมัสการร้องเพลง แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะได้เรียนตามระบบการศึกษามาตรฐานก็เลยให้ลูกไปอยู่ที่นั่น7
ออก
เดือน
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ลูกบอกว่าชีวิตยากลำบากลำบากก็คือที่นอนอาหารการกินก็ไม่ถูกสุขอนามัย แล้วก็ นอนรวมกันไม่สะอาดตามสมควรมีแมลงสาบบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จานชามก็ไม่สะอาดเด็กหลายคนก็นอนรวมกัน
อืม
แล้วก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามีกล้องวงจรปิดใน ห้องนอนของเด็กวัยรุ่นผู้หญิงด้วยหลังจาก7 เดือนเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าจะต้องพาลูกไปติวที่โรงเรียนกวดวิชากันจัดกลุ่มกันไป 8-9 คน ติวเพื่อจะสอบ GED
ค่ะ
ก็เหมือนว่าวุฒิ GED ก็เหมือนเป็นวุฒิสอบเทียบ คือตอนนี้ม.5 แล้วจะต้องสอบเทียบเพื่อจะเข้ามหาลัย
เสียเวลา
ใช่ครับ
เสีย
ไม่ได้ความรู้
เวลาและเสียค่าเทอมในราคาแพงด้วย
ปีละ 180,000
ปี หนึ่ง180,000ถ้าจ่ายเต็มรายเดือนเดือนละ 15,000
โอ้แพงมาก
มีเด็กเรียนทั้งหมดกี่คนคะ
ช่วงนั้นน่าจะประมาณสักเกือบ40 คนตอนที่ลูกสาวอยู่
40 คน
แล้วก็จะมี สมาชิกในคริสตจักรถูกแต่งตั้งให้มาเป็นครูสอนเด็กพวกนี้
ครูทุกคนคือสมาชิกในโบสถ์ที่อยากมาทำงานใกล้ๆผู้นำแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็เอามาลงโรงเรียนแต่ผู้นำไม่ได้จ่ายเงินเดือนเป็นผู้ปกครองพวกนี้เอาเงินเดือนเอาเงินค่าเรียนของลูกไปจ่ายให้ครูแต่คนได้หน้าก็คือผู้นำ
40 คนคือแบ่งแยกออกเป็นชั้นเป็นชั้น เรียนหรือว่า แบ่งกลุ่มอะไรยังไงอะคะ
เดี๋ยวพานี้ผมพูดแล้วครับผมเป็นครูในโรงเรียนนั้นคือตอนนั้นผมเป็นสมาชิกที่นี่แล้วผมเคยเป็นติวเตอร์วิชาคณิตศาสตร์
ค่ะ
ทีนี้ครูในโรงเรียนก็มาทาบทามว่าตอนนี้อยากให้มีคนมาติวคณิตให้เด็กหน่อยผมเลยได้ลองเข้าไปสอน
อืม
พอเข้าไปสอนผมก็ช็อกคือเด็กที่อยู่ด้วยกันนะครับระดับมัธยมเนี่ย1 ถึง 6เนี่ยอยู่คละกันคือแบบเรียนด้วยกันเลยแต่ผมถามน้องๆเขาเรียนยังไงเขาบอกว่าครูก็แค่เอา iPad มาตั้งแล้วอยากดูอะไรก็ดู
ฮะ
คือแล้วก็จะมีครูบางคนก็จะโยนบทเรียนมาไปเรียนไปดูเรื่องนี้กันนะแต่คือก็จะไม่ค่อยได้สอนนานๆจะสอนทีนึงแล้วก็จะให้เด็กเน้นเรียนกับ iPad กับจอเป็นหลักในโรงเรียนเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยเขาบอกผู้ปกครองเขาไม่บอกผู้ปกครองว่าเป็นกศนแต่ความเป็นจริงเนี่ยเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเด็กส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ภาษาอังกฤษก็จะจับไปผูกกับกศน
อืม อืม
แล้วก็จะพาเด็กไปสอบแต่เวลาเรียนก็คือให้เรียนกันเองตรงนี้แต่ไม่เคยบอกเด็กเลยว่ามันคือไปสอบกศนเขาจะเรียก
อืม อืม
NFE อะไรอย่างเงี้ยเป็นชื่อภาษาอังกฤษให้มันดูดี
อืม
ส่วนเด็กที่พอมีเงินแล้วก็มีภาษาอังกฤษได้ก็จะให้ไปลงหลักสูตร GED
อืม
GED ก็คืออย่างที่พี่ออยเล่าเมื่อกี้ครับเพื่อไปสอบเทียบเพราะเนื่องจากว่าเอาความรู้ในโรงเรียนมันไม่มีเด็กที่อยู่ในนั้นอ่ะไม่มีความรู้พอที่จะไปสอบข้างนอกเลยแล้วมันเป็นการเอาเด็กในระบบออกมานอกระบบ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ปัญหาที่ผู้ปกครองหลายคนเจอครับก็คือเขาเนี่ยไม่รู้มาก่อนแล้วพอเอาลูกออกมาแล้วอยากเอากลับไปเข้าโรงเรียน
อืม
ทำไม่ได้เด็กบางคนออกมาป .5 เรียนไป2ปีจะออกไปเข้าม.1 ม.2 ข้างนอกปรากฏไม่มีวุฒิเขาเพิ่งรู้แล้วเขาก็ช็อกว่าเอาลูกเขาออกไปไม่ได้นะต้องเรียนตรงนี้เพื่อให้จบ
อืม
อายุ15เพื่อเอาวุฒิม.ต้นให้ได้ก่อนถึงไปเรียนม.ปลายที่อื่นได้
อื
เด็กก็ช็อกเพิ่งรู้พ่อแม่ก็เพิ่งรู้บางคนรู้เสร็จก็ต้องเอาลูกออกไปติวเองไปเรียนเอง
เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าพอจบแล้วคือได้กศน.วุฒิกศน.
ไม่พูด
ไม่เคยพูดค่ะแล้วก็การโปรโมทให้เด็กในคริสตจักรมาเรียนก็โปรโมททุกวันอาทิตย์มีการลง YouTube ก็เหมือนให้ทุกคนได้รับรู้ว่าตอนนี้คริสตจักรเรามีโรงเรียนแล้วนะ ให้สมาชิกทุกคนส่งลูกมาเรียน
เรื่องของการตีลูก แม่เบียร์
ค่ะ
มีประสบการณ์ตรงจากเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนเอาน้องเข้าเรียนได้ช่วงสัปดาห์ที่2ก็โดนตีมาเลยแล้วเขาก็ร้องไห้อะโทรหาเราช่วงกลางคืนแต่ เขาอยากกลับบ้านอยากให้เราไปรับแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร เราก็บอกว่าน้องต้องอดทนน้องต้องอยู่จนวันศุกร์ไปรับเขากลับมาคือก็เขาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยพอเราเห็นเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเราเห็นรอยซึ่งแบบตกใจมากว่าน้องโดนอะไรสรุปนี่คือถูกตีใช่ไหมเขาไม่กล้าเล่าเขากลัวแล้วเขาก็เก่งเราก็เลย ไลน์ส่งข้อความไปถามกับคนที่เป็นอาจารย์เราก็ส่งรูปไปให้เขาดูว่าเนี่ยน้องโดนตีรุนแรงเกิดอะไรขึ้นทำไมตีแรงขนาดนี้ เขาก็บอกว่า
อืม เขาตอบว่าไง
ก็บอกพี่ตั้งแต่แรกแล้วตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่ายินยอมให้ตีได้พี่บอกว่าใช่ยินยอมให้ตีได้แต่พี่ไม่ได้หมายความว่าให้ตีได้ขนาดนี้จนเราไปไฟท์ว่าใครจะให้คำตอบได้ว่าน้องผิดอะไร เขาก็บอกว่าเป็นการตีขับผีค่ะคุณแม่เป็นการตีไล่ผีบอกไล่ผีอะไรผีโกหกโกหกเรื่องอะไรโกหกว่าน้องไม่ได้ทำผิดเรื่องอะไรล่ะเรื่องที่เล็กน้อยมากน้องอ่ะโซนเล่นแบบไม่ได้ระวังอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะมีเด็กเล็กๆไม่กี่เดือน แล้วแบบเหมือนไป ขวดน้ำถือขวดน้ำแล้วก็ขวดน้ำหล่นไปโดนน้องเล็กๆแล้วน้องก็ร้องเขาไปเถียงครูว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำแล้วบอกให้เขาขอโทษตอนแรกเขาบอกว่าน้องอ่ะไม่ยอมขอโทษเพราะน้องบอกว่าน้องไม่ได้ผิด เราก็บอกเอ๊ะปกติน้องอ่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะทำอะไรผิดเขาจะเป็นคนที่ขอโทษง่ายมากขอโทษแบบฟุ่มเฟือยเลยแหละ เขาบอกก็น้องไม่ยอมรับ บอกไม่ใช่ว่าเขาไม่ยอมรับเขาจะพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาก็เลยถึงไม่อยากจะพูดคำว่าขอโทษแต่สุดท้ายคือเขาก็ขอโทษแหละแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ว่าโดนหนัก
ครับ
ก็คือเผลอเดิน แก้ผ้าโป๊ออกจากห้องน้ำ แล้วมีคนไปฟ้อง
ค่ะ
ว่าน้อง แก้ผ้าเดินออกมาจากห้องน้ำก็เลยโดนเรียกไปทำโทษชุดใหญ่
บาดแผลทางกายกับทางใจที่มันติดตัวลูกมาจนถึงวันนี้แม่เองก็ยังต้องเยียวยาลูกอยู่พาลูกไปพบจิตแพทย์ด้วย
ตอนแรกไม่ได้ว่าไปหาหมอจิตแพทย์แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยอาการพานิคน้องเขาก็ไม่ยอมหายต้องพาน้องไปพบจิตแพทย์เพื่อ ให้เขาช่วยดูให้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วทุกคนที่ออกมาเรียกร้องไปแจ้งความ
ครับ
แจ้งเรียบร้อยแล้วต้องการให้ผู้นำ มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีใบแจ้งความ
ที่สน.
สน.
บางนา
บางนาใช่ไหมครับ
บางนา 7 ตุลาคมไปแจ้งความมา ความผิดที่แจ้งเป็นความผิดฐานฉ้อโกง
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของฉ้อโกงเงิน
ค่ะ
ของคุณออย
คือความผิดที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเรื่องของส่วนของที่มีการทำร้ายร่างกายลูกเนี่ยก็ไปแจ้งความเรื่องของการทำร้ายร่างกายลูกเพิ่มเติมได้
ค่ะ
ส่วนของพี่ออยเองที่ไปแจ้งความเรื่องของกรณีการถูกฉ้อโกงแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการฉ้อโกงประชาชนมีโทษจำคุก5 ปีปรับ 100,000 บาทซึ่งเป็นโทษค่อนข้างแรงนะครับเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่ตัวของเจ้าสำนักเนี่ยกับที่ผมเน้นนะครับกับสาวกที่มีการแบ่งหน้าที่กันทำตรงนี้นี่พนักงานสอบสวนต้องมีการขยายผลไปว่าบุคคลใดบ้างแบ่งหน้าที่กันทำ และความผิดที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกอันหนึ่งก็คือความผิดตามพรบคอม เพราะมีการพุทเรื่องของต่างๆเข้าทาง YouTube เข้าทางระบบคอมพิวเตอร์ ไอ้ส่วนนี้แหละครับโทษหนักในส่วนตรงนี้เนี่ยผู้เสียหายท่านใดที่คิดว่าตัวเองตกเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเพิ่มได้
ล่าสุด ทางสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยมีคำสั่งแล้วนะคะ ให้กับทางคณะนี้ ซึ่งใช้ว่าเป็นเหมือนเป็นคณะน้ำองุ่นใหม่ มีคำสั่งพักการเป็นสมาชิกชั่วคราวแล้ว แล้วก็ให้ทางผู้นำได้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงภายใน 30 วันด้วย ดร.คมเอกออกมาชี้แจงกับคุณอาร์มนฤชานะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ลัทธิ เขาก็เป็นผู้นับถือคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ชื่อว่าคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ แล้วกิจกรรมไล่ผีไล่วิญญาณที่เห็นกันเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นไปตามหลักคำสอน ไม่ได้มีการบิดเบือน ถอดมาจากพระคัมภีร์ แล้วโครงการที่จะมีการสร้างที่ทางคุณออยทางคุณแบมบอกว่า 300 ล้าน เขาบอกว่าเป็นโครงการของเขาจริง มีเป้าหมายที่จะสร้าง แต่ว่าตอนนี้ยังหาทำเลหาที่ดินไม่ได้ เพราะว่าที่ดินราคาแพง แล้วยินดีให้มีการตรวจสอบบัญชีด้วย
สรุปก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยคุณพูดใช่ แต่ต้องดูว่า agenda ทั้งหมดคุณมีอะไร hidden อยู่ไหมแอบแฝงอยู่ไหม ถ้าแอบซ่อนเร้นวาระซ่อนเร้นอยู่บางอย่าง เอาสิ่งดีๆมาเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่พระคัมภีร์สอนไว้ว่าอย่าไปเอาเปรียบคนอื่น
ครับ
อย่าไปทำร้ายคนอื่น ทุกอย่างที่ทำอยู่ถ้ามันดีจริง เช่นไปขับผีทุกคนไปสรรเสริญกับขอบคุณที่ขับผีได้ก็ดีนะถ้าเข้ามาช่วยเหลือให้บริจาคและออกมาเป็นผลตอบแทนชัดเจนที่ดีเลยอย่างเงี้ยก็ดี แต่มันกลายว่าทุกวันนี้คนมาร้องเรียนว่านะมันการไล่ผีนี่ทำให้เกิดปั่นป่วนในชีวิตนะการที่บริจาคเงินแล้วมันกลายให้เกิดความสับสนและเจ็บปวดถูกเอาเปรียบอย่างนี้มันไม่ใช่เจตนารมณ์ของพระคัมภีร์เพราะว่าอย่าลืมนะต้องมีความรัก
ค่ะ
ความรักไม่ทำอันตรายเพื่อนบ้านไม่ทำอันตรายใครนั่นผมคิดว่าที่เขาพูดไหมถูกครับแต่ถูก แต่ดูทั้งภาพรวมแล้วมันใช่ไหมแค่นั้นเองสมควรไม่สมควร
ค่ะ
เหมาะสมไม่เหมาะสม มันเป็นตัวขยายความ ว่าสิ่งที่เราทำนั้นใช่หรือไม่ใช่
สำหรับออยก็ไม่อยากให้มีใครเสียหาย
ทาง
ไปมากกว่านี้ ถ้าเราเปิด ใจของเราเพื่อรับรู้ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราจะได้มาพิจารณาว่าความเชื่อความศรัทธาของเราอ่ะมันอยู่ถูกที่ถูกทางถูกคนหรือเปล่า